I'm blue, I've been deed, I've been died, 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 I've been deed, I've been died. I'm blue, I've been deed, I've been died, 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 I've been deed, I've been died.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันหลังปีใหม่แล้วใน Far Cry 3 นั่นเอง part ที่ 9 นะฮะ โอเค เริ่มเลย จัดไป เราก็ต้องมาเจอซิตราก่อนนั่นเอง เอ้ย หลบไปแหม่ ก็ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนฮะ ไปสวดมนต์ทำบุญ อึ๊บ ข้างในมันกว้างจังวะ เอา
Leave us.
ให้เราอยู่กัน ลำพัง
The warrior returns from the land of the dead.
เฮ้ย นักรบมันกลับมา จากความตายนี่วะเนี่ย
Brought you a souvenir.
อะไร ต้า กระดิกนิ้ว จัดไป หน้ามันชักจะเหมือนวาดขึ้นทุกทีแล้วนะ
It is time.
เวลานี้แหละ เวลาอะไร
Drink.
ดื่มมันซะ
This is a poison for the weak.
มันทำ
Only the strongest will survive it.
มาจากพิษน่ะ คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะรอด กูมันเจสันวัดดี้อยู่แล้ว กลัวที่ไหนโถ
Follow the path.
ตามไปเลย ตามไปไหนอ่ะ อ้าว หน้าจอกูสว่างเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ยังไงก็ไม่รู้ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย
What kind of man are you?
เอ้ย อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
Your sense has been clouded.
เฮ้ย เฮ้ย
You walk their paths instead of your own footsteps.
โอ้โห เกิดพายุ
But I can feel the fire.
ข้างบน เอ้ย กูรู้สึกได้ว่า มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
What the hell is that thing?
ความแข็งแกร่งในตัวนายน่ะ เอ้ย นั่นมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เจสันก็ได้เอ่ยขึ้นมานะฮะ ด้วยความตกใจ เอาตัวเหี้ยน่ะ อุลตร้าแมนคอสมอสปะเนี่ย อุ้ย โอ้โห อุ้ย กินปาก กินปาก กินปากไม่เอา
You are fearless.
โอ้โห โห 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 นายกำลังหวาดกลัวน่ะ ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
You will defeat anyone who stands in your way.
เอาละยังไง
The warrior
เฮ้ย
from the northern
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมืด
Lord of the giant and vowed to slay him.
ใครวะ น่ะ
Painted Ptah on his body, devour from the
เฮ้ยอะไรเนี่ย
And when he was ready, he walked the path of the lotus.
ยิงไงยิง
The giant rose from steel.
เดี๋ยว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  เอ้ยตัวอะไรวะ ผมจะล้ำดาบกูเหรอมาโธ่ เอาไป เอายังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยโอ้โหย เอาไป วิ่ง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  แน่เราต้องยิงที่หน้ากากมานะรู้สึก เจนสัมผัสได้เจนสัมผัสถึงวิญญาณได้แล้ว กูสัมผัสได้แล้วไม่ต้องถึงคุณเจนไม่ต้องถึงคุณเจนแล้ว ไอ้เหี้ยมึงไปหยิบอะไรมาปากูเนี่ยโอ้โห โอ้โหสับขาหลอก สองดอก โอ้โหคุณไม่ต้องเชิญคุณริวกับคุณเจมาเลยฮะ เจสัมผัสได้แล้ว กูสัมโอ้โห โอ้โห โอ้โห อืดจังวะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว โอ้ย ปั๊มเลือดก่อน เอาไป เฮ้ยยังไม่ตายกันเนี่ย ยังไม่ตายเหรอ ดูสเต็ปก่อน มาก
You are
โอ้ยนายมันแข็งแกร่งมาก
power. Fight!
ต่อสู้ต่อไป เอ้ย
And the warrior raised his dagger.
อะไร นักรบ
Cut the giant's head clean off its body.
เอา ไปตัดไอ้นี่ออกมาหัวของพวกมันเนี่ย
Skull of the giant fell to earth and became a
เออ
the descendants of the warrior
เอาหือ เฮ้ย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  เฮ้ย
became the
เอากดรัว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  ไม่เห็นกูเป็นเลโกลัสไงเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหแตก ตาแตกไป โอ้เอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย สตาร์มึงทำอะไรเนี่ย โอ้โหพระเจ้า
Tell me who I am.
เฮ้ยบอกฉันดิว่ากูเป็นใครเนี่ย โหควันท่วม เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยซิต้ามึงทำอะไรกูเนี่ย
You are a warrior.
เฮ้ยนายคือนักรบอ่ะ
You live for battle.
นายอยู่เพื่อต่อสู้
Every man you fight dies and deserves to have his
ทุก คนที่สู้กับ นายต้องตาย
taken from him.
เออหือ
You wear the tatau.
ใกล้ไปแล้วไอ้ซิต้าใกล้ไปแล้ว
You feel the jungle around you.
นายรู้สึกถึงป่ารอบๆตัวนายนายคือรักยาด
You are
โอ้โห พี่ครับ โอ้โหเยอะจังอ่ะพี่ถ่าย AV หรือไง
Across this island, Vaas and his pirates enslave
เกาะนี้วาดแล้วก็พวกโจรสลัดอะ
the bodies and the minds of the Rakyat.
อะไรวะ ปืนของ พวกเราไม่สามารถหยุดวาดได้
Our guns do not stop until Vaas falls at our feet.
พวกเราคือนักรบ
We
ของรักยาด
are the warriors of the Rakyat, and I will lead you
แล้วฉันจะพานายไปสู่
to glory!
ชัยชนะเอง เฮ้ย ยังไงเนี่ย เจสันกับซิต้ามึงถ่าย AV กันเรื่องเดียว เป็นหัวหน้าเลยเหรอ เอาแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
Vaas.
กูมาล่ามึงแล้วไอ้วาด ไกลจังวะ วิ skill point จัดไป เอาอะไรดี นี่เกาะ เลือด เลือดอีก โอเคหมดละ อึ๊บ เราต้องไปจัดการวาดอย่างเนี้ย เอาละมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่รอบเนี้ยจริงๆ ไอ้วาดเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นยังไงอ่ะ กูไม่ตายง่ายๆหรอกมึงจำไว้ อุ้ย เชี่ยตกใจ มานี่ แม่งเอ้ย ไฟกูนี่ โอเคเรียบร้อยละ โอ้ยศพเยอะแท้ อุ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ย
When I want. Jesus. This is what you get for talking back!
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิโถ โอ้ยไม่เป็นไรจ้ะ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องโอเคเอ้ยเป็นไรอ่ะขากระเพกเลยอ่ะโอเค โอ้โห โหหมานี่ว่านั่นอ่ะ มี2ตัวด้วย เรียบร้อย มันมีกี่ตัววะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เห็นเสื้อแดงๆ โอ้ไม่ทันละทันละ อะไรวะ เรียบร้อยหมดโอเค เฮ้ยข้างในมันเป็นอะไรวะมันเป็นเทคหรือไงเนี่ย โอเคเราตามในแผนที่มินิแมปไป อึ๊บอึ๊บ โหไอ้วาด ไอ้วาดนี่มันอะไรของมึงเนี่ย สุดยอด โอเคเข้ามาแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ไงตกใจไหมหาเอ้ยมึงคิดว่ากูไม่รู้ไงมึงเข้ามาน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ไฟโอ้ยเฮีย เอาไอ้วาดมันรู้เหรอวะว่ากูเข้ามาเนี่ย โอ้ยไอ้เสือใจเย็นไอ้เสือเกาะเอาบันไดบันไดปีน เฮ้ยกูจะจ่าย10แกรนคืออะไรวะ ใครที่ขายนี่ได้เจสันบัดดี้เนี่ย โอ้ยพระเจ้า เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ผู้ โอเค ไอเสือหลุดแล้ว โอ้ระเบิดดิ โอ้ตังเพียบเลย ตังเพียบเลย โอเคเราช่างแม่งก่อน เฮ้ยใครวิ่งผ่านวะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจ โอ้ยลอยดิ ลอยดิ ลอยดิ ไหนเอ่ย อุ้ยกูหิ่งกูหิ่ง เอาเสือยังไม่ตายเหรอเนี่ย เยอะจังวะ มีกี่ตัวเนี่ย โอ้ยไฟมันไหม้อ่ะ โอ้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้ยไข่แตกดีขาด ไอ้อ้วนไข่แตกไปแล้วไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้หมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมดยัง หมดยังเนี่ย ไอ้วาด ไอ้วาด มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้วาด
Peekaboo, motherfucker.
โอ้โห อุ้ย โอ้ โอ้โห มีดปักที่อก เหมือนที่ธนูปักที่หัวเข่า ชิบหายละเจสันโดนแทง ไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งเพ้ออีกแล้วกูว่าสภาพนี้ นั่นไง เฮ้ยทีวีติดด้วย
Are you, Jason?
นายคือใครเจสัน
What kind of man are you?
นายเป็นคนยังไงวะเนี่ย
The world is on a diagonal.
เฮ้ย
I am the balancing point.
เฮ้ยเฮ้ย เยโด รูเสา เอ้า กูกำลังดูเลย
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the
เฮ้ย
but hermano,
เจสันโอ้โหพระเจ้า โอ้ย
You are
part นี้ช็อตเด็ดเพียบเลยอะ
powerful.
เอาไอ้วาดกูเจอมึงแล้วไอ้ชิบหาย
Are you enjoying my sister's company?
แม่มึงชอบไหมกับน้องสาวฉัน เนี่ย
She's gonna make a warrior out of you. You're so fucked, Jason. Come on, pull the trigger.
มาเลยเหนียวไกลเลย
Fucker. Pull the trigger!
มึงเหนียวไกลดิเฮ้ยเออกูเหนียวเองไอ้สัตว์
You are me.
เอ้ย อะไรอะอะไรเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วยังไงเนี่ย โอ้โหโอ้โห อุ้ยเฮ้ย เจสันมึงเมายาแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไรวะ มา จะเอาไงกูฮะ เอากูไปในจิตใจของมึง เออกูจะล่อมึงเองไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้วาดมึงต้องตาย เฮ้ย เยโด หือ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ตายไหม
Citra,
เฮ้ยซิต้า
I won.
กูชนะแล้วเฮ้ย กูชนะแล้วอ้าว เฮ้ยเฮียตกใจสัตว์ เอ้าตกลง เราไม่ตายหรือไง เราเหมือนจะเพ้อเพ้ออยู่สักพักหนึ่ง แล้วยังไงเนี่ย อ้าวงง ฮ่า เจสัน สรุปแล้วว่าตายใช่ไหมครับเนี่ย โดนเราแทงไปอะไรวะนะ5 ดอก แต่ตอนแรกเราโดนมันจิ้มอกไปก่อนนะแล้วทำไมมันยังไงวะเนี่ย
Jason.
เอ้า เจสัน เอาเฮ้ยรอดเว้ย
You fought well, warrior. Arise. Enjoy your victory.
เอาละตอนนี้
She's gonna make a warrior out of you.
เรียกว่าอะไร สนุกไปกับการเฉลิมฉลองครั้งนี้แล้วกัน
You are so fucked, Jason.
โอ้ย มึน
Vaas is dead.
วัดตายแล้วนี่ เรียบร้อย โอ้ยเหมือนจะ บาดเจ็บนะฮะ เลือนลางไปหมด โอ้ย
He left me. The tribe his birthright.
เขาทิ้งฉันไปอ่ะ ฮอยวอลเกอร์ทำให้ เขา
Hoyt Volker lured him away with money,
เปลี่ยนไปด้วยเงินยาเสพติด
drugs.
แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็น
He became a monster, but he was still my brother.
อสูรกายน่ะ แต่เขาก็คือน้องชายฉันอยู่ดีน้องมันเป็นน้องหรือมันเป็นพี่วะ
Hoyt will pay for what he has done.
ฮอยจะต้อง จ่าย เอ้ยชดใช้
To you and to my brothers, I will bring you
<coughs> ฮ อยจะต้องชดใช้กับ สิ่งที่เขาทำ
this head.
What of your friends?
แล้วเพื่อนของนายล่ะ
They'll take a boat back.
พวกเขาจะเอาเรือกลับไป
I'm staying with you.
นั่งเรือกลับแล้วฉันจะอยู่กับนายเฮ้ยฉันอยู่กับเธอเอง
I'm pleased to hear that.
โอ้ย
How will you kill Hoyt?
แล้วเราจะฆ่าหอยยังไงล่ะ
I met a spy
ฉันไปเจอกับ
named Willis who can sneak me onto Hoyt's island.
spy ชื่อวิลลิสอะ
Clever.
เคเวอร์เหรอ เดี๋ยวรักญาติ อ่ะ
The Rakyat will miss you not being here.
จะต้องคิดถึงนายแน่เลยถ้านายไม่อยู่ที่นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับมา มึงไม่ต้องร้อง มึงไม่ต้องร้องมึงมองกูดิ ทำไมมึงต้องทำตาละห้อย
Return to me.
กลับมาฉันนะ
To my people.
เพื่อคนของเรา
Soon.
เอ้ย ยังไงวะเนี่ย มึงหลงรักกันแล้วเลย อ่ะ เอา ให้เราออกจากวัดนี้นะฮะ โอเค เราต้องตรงออกไปตรงนู้น ชึบ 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 เฮ้ย มีหีบตรงนี้ด้วย โอเค ได้ skill point อีกหนึ่งครับ อัพก่อน อัพอะไรดีอ่ะ เพนเดนเฮลบาร์รีเจน 100% เอานี่ดีกว่า เวลาเราเคลื่อนที่เราจะไม่มีเสียงนะ รอยสักเริ่มเต็มแขนแล้ว ผมคิดว่าเราน่าจะมาเลยกลางในเรื่องมาแล้วล่ะ หรือเปล่าวะ <laughs> กูเดาเองใช่ไหมเนี่ย เพ้อละ ยามึงทะลุมาในนอกจอเลยวะเจสัน โอเค ต้องออกจากท่า เอ้ย ออกจากวัดก่อน เอาเดี๋ยวนี้ดีกว่า เอาเมา สภาพ
Jason,
เฮ้ย เจสัน
<laughs> you're leaving so soon.
มึงจะออกไปอีกแล้วเหรอเนี่ย
Dennis, I...
เฮ้ย เดนิส เฮ้ย นายไม่ว่างเลย นาย ทำงานให้ซิต้าเหรอ
Busy working with Citra? Hmm?
เฮ้ย เอาเมาแล้วมึง โอ้โห เซ
We are not unlike each other, you and I. I was once
อะไรวะ
an immigrant to the United States.
เอา เราหก
I worked as a mechanic in a garage.
ฉันทำงาน เป็นช่างซ่อมน่ะ ในโรงรถน่ะ ในอู่ หัวเราะไอสัตว์ เมา
He tried to make fun of my accent.
เขาพยายามให้ทำให้ ฉัน
The owner,
ตลก
he tried to pay me less
เฮ้ย เขาพยายาม สร้างเสียงหัวเราะให้ฉันน่ะ
than the other mechanics. They were not as skilled.
แต่พวกเขาไม่มีทักษะเลยอ่ะ
I, who was raised among the generals of Liberia, they tried to treat me less than them.
พวกเขาพยายามจะไล่ฉันออกไปน่ะ แต่ฉัน รู้
But I know who I am.
ไม่ได้แดกกูหรอก โถ่ รู้ว่ากูเป็นใครอ่ะ รู้กูนี่
Look at me now.
ซิตรา
Citra, she has freed me.
เอา คืออะไรวะ
She is with me.
เธอเป็นของฉันน่ะเธออยู่กับฉันเนี่ยซิตราน่ะ โอเคโชคดีเว้ยเฮ้ย
Good luck on your fortune. <laughs> I mean,
โชคดีสำหรับอนาคตของนายฉันหมายถึงไอ้
your mission. Yes.
ภารกิจน่ะ
This bottle is empty. I need another one, please.
เหล้ากูหมด แล้วเนี่ย ต้องการเพิ่มหน่อยเฮ้ยเร็วๆเอา
Quickly.
อย่าบอกนะเดนิสมึงชอบซิต้าอย่างนั้นเลย อ๋อตายละ บทสนทนาเมื่อกี้เหมือนว่าเดนิสจะเมาหรือดูปลิ้นเลยนะฮะ โอเค ไงภารกิจต่อไปไปไหนเนี่ย นี่มาด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดนะฮะ โอเค part ที่9ก็พอหอมปากหอมคอนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันต่อไปนะครับช่วงนี้ยังหนาวอยู่เลยโอ้ตื่นมานี่ไข้แทบจับ โอเค งั้นเดี๋ยว part ที่10เราติดตามกันว่าเจสันจะทำยังไงต่อไป เขาจะจัดการในฮอยด้วยวิธีไหน เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับเราเจอกันใน part ที่10